รูบิกที่เมื่อเอาไปเทียบกับวงการมือถือแล้วจะเปรียบเสมือนกับ iPhone ก็คือรูบิก GAN สิบสอง Maglev ครับ GAN เป็นยี่ห้อรูบิกที่แพงที่สุดนะครับ แล้วก็ GAN สิบสอง Maglev ก็เป็นตัวท็อปของวงการรูบิกณตอนนี้ จุดเด่นของมันนะครับก็คือมันมีระบบ Auto Aligning เมื่อเราบิดไปไม่สุดครับผม มันสามารถเด้งกลับมาที่เดิมได้อย่างที่เห็นในคลิปเลยครับ และเมื่อบิดตามปกติแล้วนะครับ ผู้เล่นจะรู้สึกถึงแรงแม่เหล็กที่ค่อนข้างชัดเจนครับผม ซึ่งจะช่วยบอกผู้เล่นว่ามันเข้าล็อกแล้ว ถือเป็นประโยชน์อย่างมากในการเล่นรูบิก เมื่อแกะรูบิกออกจากกล่องครั้งแรกนะครับ รูบิกจะอยู่ในกล่องพลาสติกแบบนี้ครับ ซึ่งวิธีการเปิดของมันเนี่ยเท่มากๆครับผม แค่กดลงไป ภายในกล่องจะมีตัวปรับแต่งรูบิกได้หลากหลายตามที่ผู้เล่นต้องการเลยนะครับ จะมีไขควงอยู่ข้างในครับผม แล้วก็เป็นแท่งแม่เหล็กนะครับที่สามารถเปลี่ยนใส่เข้าไปในรูบิกรุ่นนี้ทำให้แรงแม่เหล็กในรูบิกเนี่ยแรงขึ้นนะครับ เมื่อจะใช้ไขควงในการปรับแต่งรูบิกนะครับ ให้ดึงมันออกแบบนี้ครับ มันก็จะยาวขึ้นแล้วก็มั่นคงขึ้น การปรับแต่งนะครับก็สามารถปรับแต่งได้ตั้งแต่แรงแม่เหล็ก อย่างที่เห็นตอนนี้มันอยู่ตรงกลางก็คือแรงแม่เหล็กระดับปานกลาง แต่ถ้ามันอยู่ทางขวาสุดก็ถือว่าอยู่ในระดับที่เบาที่สุดนะครับ และถ้าไปทางซ้ายสุดก็จะถือว่าอยู่ในระดับแม่เหล็กที่แรงที่สุดนะครับ ซึ่งสามารถปรับแต่งโดยใช้ไขควงอันนี้ได้เลย ต่อไปเป็นการปรับแต่งความแน่นหลวมของรูบิกนะครับ เราสามารถใช้ก้นของไขควงที่เป็นรูปแบบนี้นะครับในการปรับแต่ง วิธีการปรับแต่งครับผมจะมีเลขกำกับ หนึ่งถึงหก อยู่เป็นวงกลมนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ ให้เราวางไขควงไว้โดยที่ไม่ต้องกดนะครับ แล้วก็บิดตามเข็มนาฬิกาครับผม จะได้ยินเสียงแกรกนะครับ แล้วก็บิดไปให้มันตรง มันจะมีช่องของมันอยู่นะครับ เป็นรูรอบๆมันอยู่ ให้มันตรงกับเลขที่เราต้องการครับ เลขยิ่งน้อยรูบิกยิ่งแน่น เลขยิ่งมากรูบิกยิ่งหลวมนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมใช้เลขสามนะครับตอนนี้ ต่อไปเป็นการปรับแต่ง
ความยืดหยุ่นนะครับ
เราจะใช้สามง่ามในการปรับนะครับ ก่อนอื่นครับ ให้บิดตามเข็มนาฬิกานะครับไปเรื่อยๆจนได้ยินเสียงแป๊กที่ดังที่สุดนะครับ เสียงแป๊กที่ดังที่สุดจะถือว่ารูบิกอยู่ในระดับที่หนึ่งนะครับ ระดับที่หนึ่ง
ของความยืดหยุ่นเนี่ย
จะถือว่ารูบิกอยู่ในสภาพที่หลวมที่สุด ดังนั้นถ้าต้องการให้รูบิกแน่นขึ้นก็จะต้องบิดไปให้มันอยู่ในระดับที่สูงขึ้นนะครับ อย่างตอนนี้ระดับที่หนึ่ง ถ้าผมอยากให้มันแน่นที่สุด ผมก็จะต้องปรับไปจนถึงระดับที่หก ก็นับไปเลยครับ หนึ่งก็คือตอนนี้นะครับ แล้วก็ สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ตอนนี้รูบิกอยู่ในสภาพที่แน่นที่สุด เราจะต้องทำให้ครบทั้งหกด้านนะครับ ทีนี้ถ้าผมอยากให้มันหลวมที่สุด ผมก็บิดไปอีกครั้งหนึ่งครับ มันก็จะได้ยินแป๊กที่ดังที่สุด ถือว่ารูบิกอยู่ในระดับที่หนึ่งนั่นเอง ส่วนตัวผมตอนนี้ใช้ระดับที่หนึ่งนะครับ นอกจากนี้เรายังสามารถปรับแต่งแรงแม่เหล็กตรงชิ้นมุมได้ด้วยนะครับ ด้วยการบิดแท่งนี้นะครับ ทวนเข็มนาฬิกาครับ ดึงออกมา แล้วก็เอาแท่งแม่เหล็กจากกล่องเครื่องมือ แล้วก็ใส่แท่งแม่เหล็กเข้าไปโดยหัน ด้ามแม่เหล็กออกข้างนอกแบบนี้ครับ จากนั้นบิดตามเข็มนาฬิกาครับผม แล้วก็ใส่เข้าไปในรูบิกได้เลย ความแตกต่างของแท่งแม่เหล็กทั้งสองรูปแบบนะครับ แท่งแม่เหล็กที่อยู่ในกล่องเครื่องมือจะเป็นหกเหลี่ยมแบบนี้ครับผม แต่ถ้าแท่งแม่เหล็กที่มันใส่เข้าไปในรูบิกแล้วเนี่ยจะเป็นสามเหลี่ยมครับ ซึ่งแบบหกเหลี่ยมจะแรงกว่า ด้วยการปรับแต่งได้หลากหลายเช่นนี้นะครับ ก็จะทำให้เพื่อนๆได้รูบิกตามที่ต้องการมากที่สุดนะครับ ทั้งแรงแม่เหล็กความแน่นหลวม รับรองว่า ตรงใจเพื่อนๆแน่นอนนะครับ ต่อไปผมจะมาทดสอบความลื่นของรูบิกรุ่นนี้นะครับ ด้วยการบิดให้ดูสักรอบหนึ่ง ภายในชุดนะครับเพื่อนๆจะได้รับตัวรูบิกกล่องรูบิกกล่องเครื่องมือ ซึ่งมีไขควงอยู่ด้วย ถุงแกนนะครับ แล้วก็บัตร วี ไอ พี แล้วก็กล่องสำหรับใส่รูบิกแบบนี้ครับ แล้วก็มีคู่มือ ซี เอฟ โอ พี นะครับ แล้วก็คู่มือการใช้ตัวรูบิกรุ่นนี้นั่นเองนะครับ สนใจสามารถคลิกปุ่มส่งข้อความได้เลยครับ